ครับ สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดจะพามาแยกหน่อต้นบุษราคัมนะครับ ต้นนี้จะกระถางนี้จะมีทั้งหมด สองหน่ออยู่นะครับตอนนี้ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นต้นแม่หกสีของที่บ้านนะครับ นี่ จะมีหน่อใหญ่กับหน่อเล็กนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ด่างดีทุกใบทั้งสอง ทั้งสองหน่อนะครับนี่ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการแยกนะครับ นี่ครับ ไม้ก็มีโครงชมพูอยู่เหมือนกัน แต่ต้นนี้ก็ ยังถือว่ายัง ยังเล็กนะครับ แต่ก็เป็นไม้หลายเดือนอยู่ ถ้าต้นเล็กนี่ก็อาจจะโดนบัง เพราะตอนนี้ต้นคู่ต้นคู่ของต้นต้นนี้ก็คือ ทั้งสองหน่อก็ยัง ยังอยู่ใต้ใบของต้นอื่นอยู่ เพราะว่ายังค่อนข้างเล็กครับ แต่ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้ว ต้นเนี้ย ตอนนี้ฟอร์มก็อยู่ประมาณเกือบเกือบฟุตเนาะ ถือว่ากำลังสวยครับ นี่ครับ ขนาดใบครับประมาณนี้ ตอนนี้เหรอก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งราคานะครับ เพราะว่า ตอนนี้กระแสไม้ค่อนข้างมาแรงนะ บวกกับตอนนี้จำนวนหน่อที่บ้านก็ไม่ค่อยมีด้วยนะครับ เพราะถ้าเท่าที่แยกมาก็มีพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ ก็คือขอแบ่งไปเกือบหมดแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองรื้อทำการแยกออกเนาะ ว่าต้นนี้จะได้มาในแบบรูปแบบไหนเนาะ ก็คือจะแยกแล้วก็ไปอนุบาล จะได้มีแบ่งให้กับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ถ้าหน่อใหญ่ตอนนี้ต้นนี้มีทั้งหมด มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบนะครับ โดยประมาณนะ เจ็ดใบนะตอนนี้ หน่อเนี้ยกระถางใหญ่นะมีทั้งหมดเจ็ดใบก็คือด่าง ด่างทุกใบไม่ ไม่ ไม่เคยหลุด อันนี้ก็ถือว่าเขียวจัดแต่ก็ไม่ได้หลุด นี่ อันนี้ก็เป็นฮาร์ปมาแล้ว ต้นฮาร์ปฮาร์ปมันก็สวยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อลายวากิวแบบนี้ อันนี้ก็ยังกัดสีไม่แห้งเนาะ อันนี้นี่ก็เพิ่งเริ่มกัดสี พอดีช่วงนี้ฝนค่อนข้างตกก็ ก็เลยจะไม่ค่อยได้มาทำต้นไม้นะ ตกค่อนข้างบ่อย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเทดู ส่วนต้นเล็กตอนนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบ ห้าใบหลอด ต้นนี้เคยบอกขายอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะ เคยบอกขายอยู่ แต่ตอนนี้ก็ ตอนนั้นมีอยู่ประมาณกี่ใบไม่แน่ใจ แต่ก็ไม่ได้เท่านี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้แยกให้พี่เขาไป แต่บอกขายเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ค่อนข้างมี มีลวดลายที่ค่อนข้างเด่นเนาะ เด่นลายจัดอยู่ ก็คือฟอร์มมาแบบใช้ได้เลยอะ แต่ตอนนี้ก็ ยังอาจจะขอเก็บตั้งแม่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ไม้ค่อนข้างที่บ้าน ถ้าไซส์หน่อเล็กๆจะไม่ค่อยมี จะมีส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ๆไปแล้ว อืม ต้นแม่ต้นนี้จะเป็นไม้สไตล์ค่อนข้างออกไปทางวากิวนะครับ เนื้อใบจะแบบมีเฉดหลายเฉดสี แต่ตอนนี้ก็อันนี้อันนี้เกิดจากลมเนาะ ช่วงที่มีลมแรงๆเนี่ยต้นนี้จะสีอย่างเงี้ยใบจะสี โอเค เดี๋ยวเราจะลองทำการเทดูเลยนะครับว่าเราจะแยกได้เป็นแบบไหนนะ ครับ เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวขอเทออกมาดูก่อนเนาะว่า ระบบรากเขาอะครับ ตอนนี้ มีประมาณไหน เราจะได้ทำการตัดถูกเนาะ อันนี้ก็เป็นกระถางเก่าที่เขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นกระถางแม่เนาะ เป็นกระถางแม่เก่าที่เป็นไม้ตอก็คือสองหน่อนี้ก็จะเป็นตอหลังๆที่ที่โผล่ขึ้นมา เริ่มเลย คือไม้ค่อนข้างเลี้ยงค่อนข้างนานแล้ว แล้วก็ แล้วก็อาจจะค่อนข้างโตช้าหน่อยเพราะ อาจจะด้วยจำนวนรากเนาะ ความสมบูรณ์ของหน่อก็อาจจะน้อยๆลงไป แต่เดี๋ยวผมอาจจะ อาจจะขอเก็บหน่อเล็กไว้หรือเปล่านะ หรือว่าเราจะยกขึ้นมาเลย ก็มีเนาะ มีหน่อใหม่แทงขึ้นมาเนาะ อีกสองหน่อนะ โอ้ มีหน่อใหม่แทงขึ้นมาอีกสองหน่อ โอเค ลงมีดนะครับ ชึบ ชึบ ในการหั่นต้องค่อนข้างระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ต้นไม้เขาไม่ได้ ไม่ได้มีความเหนียวมาก แต่ ก็จะมีความแน่นๆอยู่นะครับ คำว่าแน่นๆก็คือ ก็คือเนื้อเขาก็จะค่อนข้างแน่นเนาะ ถ้ามีดเราคมๆปุ๊บเราเฉือนปุ๊บรากก็จะค่อนข้างหลุดง่ายนะ นี่ก็ เขย่าเขย่าหน่อย พยายามนะ เอาให้ดีที่สุดก็คือได้ประมาณนี้ ก็คือสวยเนาะ เป็นตาหน่อที่ค่อน แล้วเป็นหน่อที่ค่อนข้างสวย โอเค แต่ก็รากก็ขาดก็ เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ต้องมีบ้าง พยายามแล้ว โอเค แต่เครื่องปลูกอันนี้จะเป็นหินเยอะเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะปลูกกลับไปเพราะว่าเขาก็ยังมีหน่อแทงขึ้นมา อีกหลายหน่อนะ มีประมาณสองหน่อตอนนี้ที่เห็น เดี๋ยวขอดูหน่อนี้หน่อยว่าระบบราก มีเยอะขนาดไหนนะ เท่าที่ดูระบบรากก็เพิ่งเริ่มเริ่มเดินเนาะ แต่ถามว่ามีรากไหมก็มีนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวดูอีกสักหน่อย เพราะว่ามีพี่ๆเพื่อนๆค่อนข้างสนใจที่ไซส์เล็กเนาะ จริงๆผมก็อยากจะ แบ่งขายไซส์เล็กแต่ เราก็เห็นว่าไม้เราเนี่ยหน้าตาค่อนข้างดีเนาะ เราก็อยากจะเก็บเอาไว้ให้ ให้มีขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ คือแยกได้ไหมแยกได้ครับ โอเค เดี๋ยวผมแยกเลยแล้วกันครับ ต้นนี้ก็ถือว่า ถ้าตัดก็ ก็ชิดๆแม่เหมือนเดิมครับ ก็จะได้รากมา มาหลายเส้นอยู่เหมือนกัน ยิ่งเราได้รากมาหลายเส้นเราก็จะอนุบาลน้องเขาง่ายขึ้นเนาะ การอนุบาลนี่ก็ เป็นเรื่องยากนะครับ ต้องพูดตรงๆว่ายาก เพราะคนส่วนใหญ่ จะอนุบาลแล้วมัน จะมีผลกระทบต่อต้นไม้มากนี่ เราก็ได้รากฝอยแล้วก็ได้ ต้นนี้ถือว่าเหมือนมีตาหน่อเลยเนาะ เหมือนมีตาหน่อแทง แต่ก็ถือว่าสวยครับ อืม ก็ถือว่าสวยครับ นี่ มีตาหน่อแทงมาเนาะ ไม้แยกหน่อส่วนใหญ่จะ ค่อนข้างสมบูรณ์ ด้วยทุกอย่างเนาะ โอเคครับ แต่เดี๋ยวผมก็ทำการปลูกกลับไปเหมือนเดิมเนาะ รอการเจริญเติบโตขึ้นมาใหม่ ชึบ นี่ จริงๆถ้า ถ้าปิดแผลได้ก็ ก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ปิดก็ไม่เป็นไรครับ อืม ก็ดูโดยรวมแล้วต้นนี้ก็ถือว่า ผมอาจจะบำรุงเขาน้อยไปหน่อยนะ <chuckles> มองต้น มองปุ๋ยไม่ค่อยมี ชึบ โอเค ให้ลูกอีกนะ เห็นไหม แม่นี้ก็ถือว่าให้ลูกสวยตลอดนะ ที่มีหลุดมาก็จะเป็นพวก พวกอยู่ในกลุ่มของต้นลุ้นนะ แล้วก็ให้ ก็ยังให้ลูกด่างอยู่ ขั้นตอนการอนุบาลเหรอ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูต้นนี้หน่อย นี่ครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองไปอนุบาลดูนะครับ อืม อันนี้เดี๋ยวเราจะ นะ ก็ถือว่าระบบรากก็ดีก็น่าจะโตเร็วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำการปิดบาดแผลหน่อย ถ้ารุ่นหน่อเนี่ยจะต้องปิดบาดแผล โอเคครับ ก็ทำการปิดบาดแผลด้วยปูนแดงเนาะ ใช้ปูนแดงมาปิดบาดแผลได้เลยนะครับ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ เอาไว้สัก เกิน ยี่สิบ นาทีเนาะ ทิ้งไว้ได้เลยครับ ทิ้งไว้สักครู่ใหญ่ๆเหมือนกันนะ จนปูนเริ่มแห้งนะ แล้วเราค่อยไปทำการปลูก ต้นเล็กมีห้าใบนะครับ ถ้าใครสนใจเนาะ ห้าใบด่างจัดๆเลยนะ กับหนึ่ง กับหนึ่งหน่อเลยเนาะ ถือว่าไวเนาะต้นเนี้ย ใครได้ไปก็โชคดี แต่ก็ลอง ลอง ลองคุยราคามาได้นะ ต้นใหญ่ก็ ก็เป็นไม้ก็มีตาอยู่แล้วครับ แต่อาจจะไม่ปูดเท่าต้นเล็ก ระบบรากก็พอๆกัน นี่ก็ปิดแผลไปแล้ว นี่ครับ โอเคครับ วันนี้เบิร์ดก็ฝากหน่อสองหน่อนี้ไว้เนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ ระบบรากถือว่าดีแล้วนะ เดี๋ยวเบิร์ดอนุบาลอีกแป๊บเดียวนะครับ อนุบาลอีกแป๊บเดียวก็น่าจะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าระบบรากเขาค่อนข้างเยอะเนาะ เยอะ เยอะเลยแหละ ก็เราให้ให้ระบบรากหน่อเยอะๆเพราะว่าการดูแลอนุบาลจะจะง่ายง่ายง่ายไปเลยแหละ ถ้าบางครั้งเราเราแยกมาแล้วหน่อค่อนข้าง มีรากน้อยเนี่ยการอนุบาลก็จะยาก ยากอยู่ครับ โอเคครับ ครับเบิร์ดก็ฝากเอาไว้เท่านี้ครับ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับหรือมีคำถามอะไรก็สอบถามมาได้ครับ ช่วงนี้เบิร์ดก็จะพยายาม ทำคลิป อัปเดตให้ให้ชมเรื่อยๆนะครับ โอเคครับครับสวัสดีครับ